นี่พี่เบิ้มมาอาบน้ำนะคะ ตอนนี้ก่อนอาบน้ำครับ น้องๆ อาบน้ำนะคะ ขนก็จะมีติดกันมีอะไรมั่งนะคะ เดี๋ยวเราก็ต้องจะสางขนนะคะ สางขนหวีขนให้เนียนทุกเส้นค่อยไปอาบนะคะ ตรงหูตรงอะไรนี่นะคะ โกลเด้นเราต้องไถออกนะคะ เห็นไหมคะ ต้องไถออก ใต้อุ้งเท้านะคะ เนี่ยอุ้งเท้าต้องแต่งให้เป็นอย่างนี้นะคะ นี่ต้องอย่างนี้นะคะ อืม แล้วก็เตรียมอาบน้ำ ก่อนจะอาบน้ำนะคะ เราก็ต้องแปรงขนก่อนนะคะ แปรงขนเริ่มจากใช้สลิกเกอร์หวีทวนขนนะคะ หวีทวนขนทั้งหมดเลยนะคะ ทั้งตัวนะคะ หวีซี่นะทุกคน หลังจากลงสลิกเกอร์เสร็จแล้วเราก็ลงลงหวีซี่นะคะ เก็บรายละเอียดขนที่ตายแล้วดึงออกนะคะ ก่อนไปอาบน้ำอาบน้ำหมาใหญ่นะคะ สำลีอุดหูแล้วนะคะ ลงน้ำยาฟอกขาวแล้วนะคะ ตอนนี้หมาโกลเด้นหมาใหญ่เราจะลงน้ำยาฟอกขาวแทบทุกตัวนะคะทุกคน ก็คือยาฟอกขาวก็อยู่ในราคานั่นแหละ ราคาอาบน้ำตัดขนนะคะ ก็คือยังตอนนี้ตูบโมเดิร์นก็ยังแถมให้อยู่นะคะ จริงๆยาฟอกขาวเนี่ยแกลลอนหนึ่งพันสองนะทุกคน แต่ที่ร้านเอา มาให้หมาสำหรับหมาตัวที่ว่าสกปรกมากๆนะคะ ออกอย่างนี้เลยนะคะ จุ่มถัง คือถ้าไม่ออกก็คือแสดงว่าจุดตรงนั้นน่ะเป็นจุดเป็นจุดยีนสีของน้องหมานะคะทุกคน ถ้าฟอกขนาดนี้เราไม่ออกนะ เราจะล้างล้างล้างแชมพูออกนะคะ ล้างความมัน ออกนะคะทุกคน แต่เราก็จะลงแชมพูใหม่อาบอีกรอบนะทุกคนนะ อาบอีกรอบแล้วก็จะลงครีมนวดนะคะ หมาใหญ่นะคะ หมาใหญ่โกลเด้นโกลเด้นแล้วก็ไซบีเรียน เราอาบอย่างนี้ทั้งหมดเลยนะทุกคนนะ อาบอย่างนี้ทั้งหมดเลยนะคะ ลูกค้าค่ะ ขั้นตอนลงครีมนวดนะคะ ลงครีมนวดนะคะ ทุกคน ครีมนวดที่เราผสมไว้แล้วนะคะ เราจะมีครีมนวดนะคะที่ร้าน ลงเสร็จเราก็จะนวดนะคะ ตรงแผงแผงหลังจากอาบเสร็จนะคะ ล้างแชมพูล้างครีมนวดออกจนแห้งจนสะอาดแล้วนะคะ แล้วก็ นำขึ้นโต๊ะเช็ดตัวให้หมาดๆนะคะ เช็ดตัวให้หมาดนะคะ ใต้ท้องใต้ท้องเช็ดออกให้หมดนะคะ อ่ะอ่ะก็ลงสเปรย์นะคะ ลงสเปรย์กันขนพันกันนะคะ ทุกคนคะเนี่ยเป็นจะเป็นสเปรย์กันขนพันกันลดไฟฟ้าสถิตนะคะ ตัวนี้จะอยู่ในหมวดของการทำสปานะคะ ทุกคนค่ะ ที่ร้านนี้จะ เราจะมาเอาลมร้อนนะคะ เป่า ไล่ความชื้นออกอีกทีหนึ่งนะคะ ทุกคนคะ หลังจากที่เราเอาไดร์ใหญ่ไดร์รีดน้ำรีดออกไปแห้งแล้วนะคะ มันก็ เหมือนกับว่ามันแห้งแล้วประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ เราก็มาเอาลมร้อนเนี่ยรีดน้ำออกอีกทีหนึ่งนะคะ รีดความชื้น เรียบร้อยแล้วนะคะ